สวัสดีครับ ManU24 นะครับก็มาอัปเดตข่าวสารของทีมปีศาจแดงในรอบวันกันนะครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยข่าวคราวภายในสโมสรกันก่อนก็มีรายงานจากสื่ออังกฤษนะครับ BBC ก็มีรายงานเรื่องของผลประกอบการของทีม manchesterunited ในช่วงเวลา 1 ปีที่ผ่านมาซึ่งสิ้นสุดลงไปเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าปีที่ผ่านมาแมนยูมีตัวเลขขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 113.2 ล้านปอนด์ทำให้ยอดรวมการขาดทุนในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งสูงถึง 370 ล้านปอนด์เลยโดยเฉพาะช่วง 3 ฤดูกาลหลังนะครับฤดูกาล 2022-2023 แมนยูขาดทุน 28.7 ล้านปอนด์นะครับถัดจากนั้นไปเป็นฤดูกาล 2021-2022 แมนยูก็ขาดทุน 115.5 ล้านปอนด์เรียกว่าขาดทุนแทบทุกปีอย่างไรก็ตามนะครับโอมาเบราด้านะครับประธานบริหารสโมสรเนี่ยเขายืนยันว่าทางสโมสรเนี่ยมีการคิดคำนวณแล้วว่าตรงนี้มันจะไม่ละเมิดกฎ PSR หรือว่ากฎกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกเพราะว่าการใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยไม่ขัดต่อการคำนวณของสโมสรนะครับเพราะว่าทางด้านแมนยูเองก็มีรายรับที่เข้ามาโปะตรงนี้เหมือนกันยังเป็นทีมที่มีรายรับอันดับต้นๆของโลกอยู่เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าจะไม่โดนทั้งกฎ PSR ของพรีเมียร์ลีกหรือว่ากฎ Financial Fair Play ของ ยูฟ่า ก็จะผ่านได้แน่นอนสำหรับแมนยูนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆปรับกันไปครับผู้บริหารชุดใหม่ก็เพิ่งจะเข้ามาคงมีการบ้านให้ทำกันอีกพอสมควรแต่เราก็เห็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับอย่างเช่นตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูก็มีการซื้อนักเตะที่มันสมเหตุสมผลขึ้นรวมถึงมีการขายนักเตะออกไปที่นำเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยเข้าสู่สโมสรเข้ามาได้นะครับมากันที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดบ้างเมื่อวานนี้เราเสนอข่าวไปที่เรื่องของโรนัลโดที่เขาบอกว่ายังรักแมนยูอยู่ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของคลิปวิดีโอนะครับที่เขาสัมภาษณ์กับริโอ เฟอร์ดินานด์ก็มีการปล่อยออกมาเป็นตอนๆเดี๋ยววันพฤหัสบดีเนี้ยจะมีการปล่อยออกมาแบบ full option เลยแต่ว่าตัดเป็นตอนๆมาเนี่ยล่าสุดก็มีตอนใหม่ออกมาเป็นเรื่องที่โรนัลโดพูดถึงความขัดแย้งกับเอริกเทนฮากซึ่งก็เป็นชนวนทำให้โรนัลโดเนี่ยยกเลิกสัญญากับสโมสรแล้วก็มาเล่นกับซาอุดิอาระเบียกับอัลนาเซอร์ในปัจจุบันเขาก็มีการให้สัมภาษณ์โจมตีเทนฮากครับแล้วก็วิจารณ์พฤติกรรมของนายใหญ่คนนี้อย่างรุนแรงโรนัลโดบอกว่าอย่างที่ผมเคยบอกคุณไปแล้วพวกเขาจำเป็นต้องสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ในความคิดของผมโค้ชพูดว่าพวกเขาไม่สามารถแข่งขันเพื่อคว้าแชมป์ลีกและแชมเปี้ยนลีกได้ในฐานะโค้ชของแมนยูคุณไม่สามารถพูดได้ว่าคุณจะไม่สู้เพื่อแชมป์ลีกหรือแชมเปี้ยนลีกซึ่งบางทีเราอาจจะไม่มีศักยภาพขนาดนั้นแต่คุณจะพูดออกมาแบบนั้นไม่ได้เราต้องพยายามถ้าเทนฮากฟังรุดฟานิสตลอยบางทีเขาอาจจะช่วยได้ผมคิดว่ามันช่วยได้เพราะเขารู้จักสโมสรและสโมสรสมควรฟังผู้เล่นที่เคยอยู่ที่นั่นรวมถึงริโอหรือรอยคีนหรือพอลสโค หรือแกรี่เนวิลแม้กระทั่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันคุณไม่สามารถสร้างทีมขึ้นมาใหม่ได้โดยไม่มีความรู้ไม่ใช่คนที่ทำงานออฟฟิศคนที่เข้าใจฟุตบอล 99% คือคนที่อยู่ในห้องแต่งตัวพวกเขารู้ว่าจะจัดการกับผู้เล่นอย่างไรเป็นคนที่เข้าใจเรื่องพวกนี้ดังนั้นผมเชื่อว่ารุดจะช่วยได้เพราะเขาอยู่ในสโมสรเขารู้จักสโมสรรู้จักแฟนๆถ้าโค้ชฟังเขาผมคิดว่าพวกเขาสามารถพัฒนาได้นี่คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโรนัลโดนะครับเราเชื่อว่า DNA ของผีแดงเนี่ยแหละคือคำตอบที่จะทำให้แมนยูเนี่ยกลับสู่เส้นทางได้โดยเฉพาะรุดฟานนิสเตลรอยนะครับที่ตอนนี้เป็นสตาฟโค้ชของแมนยูอยู่นี่คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยเทนฮากได้ดีในความคิดของโรนัลโดนะครับซึ่งหลังจากที่โรนัลโดเนี่ยมีการปล่อยคลิปอันนี้ออกมาเนี่ยทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนเขาก็มีการสรุปข้อความตัดข้อความที่โรนัลโดพูดเนี่ยมาลงในช่องทางโซเชียลของเขาปรากฏว่ามีนักเตะแมนยูไปกดไลค์ครับก็คืออเลฮันโดกานาโชนะครับซึ่งภายหลังเนี่ยกานาโชก็ unlike โพสต์นี้ไปแล้วแต่ว่าแฟนๆทางโซเชียลเนี่ยไม่ทันเขาหรอกเขาเห็นแล้วก็มีการแคปมาได้นะครับซึ่งก็เชื่อว่าการ์นาโชเนี่ยเขาไปกดไลค์ในคำพูดที่ว่าโค้ชเนี่ยไม่ควรพูดว่าเราจะไม่แข่งเพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์แชมเปี้ยนลีกซึ่งตรงนี้ผมมองว่าการ์นาโชเขาก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะพาแมนยูประสบความสำเร็จเป็นแชมป์เขาเองก็อยากเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์แชมเปี้ยนลีกซึ่งการที่เทนฮากไปพูดแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบยอมแพ้ไปเลยอ่ะก็อาจจะไม่ตรงกับความมุ่งมั่นของเขาอะไรประมาณนี้นะครับเชื่อว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องนี้นะครับมาดูเรื่องของสัปดาห์นี้กันดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะกลับมาแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเกมบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมน้องใหม่ล่าสุดทางแมนยูก็มีการอัปเดตผู้เล่นความพร้อมต่างๆออกมานะครับในส่วนของลัสมุสฮอยลุนกองหน้าเดนมาร์กที่เจ็บไปแล้วก็ตอนนี้กำลังเรียกความฟิตอยู่เนี่ยก็มีข่าวว่าทางแมนยูจะไม่เร่งรัดในการกลับคืนสนามของฮอยลุนนะครับแล้วก็อาจจะให้เวลาในการพักนานกว่ากรอบเวลาที่คาดไว้ตอนแรกคาดว่าจะรักษาตัวราว6สัปดาห์คาดว่าพักเบรกทีมชาติเสร็จเนี่ยฮอยลุนน่าจะกลับมาได้แล้วก็จะมีชื่อในเกมไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันแต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่แล้วครับแมนยูอาจจะใช้แนวทางในการฟื้นฟูร่างกายของฮอยลุนอย่างระมัดระวังที่สุดเพราะกังวลว่าศูนย์หน้ารายนี้ถ้าไม่ได้เรียกความฟิตดีๆในระดับที่ควรจะเป็นเนี่ยมันอาจจะเจ็บเกิดขึ้นอีกเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่ถ้าสังเกตฤดูกาลที่แล้วมาเล่นกับทีมเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เรื่อยๆนะครับเล่นๆไปสักพักก็จะมีหายหน้าหายตาไปบ้างทางแมนยูก็เลยอยากจะไม่เร่งรัดแล้วก็ให้นักเตะหายขาดใช้ได้นานๆดีกว่านะครับตอนนี้ฮอยลุนเองก็สามารถฝึกซ้อมอยู่ในห้องยิมแล้วก็ฝึกซ้อมบนพื้นหญ้าเป็นการส่วนตัวได้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซ้อมร่วมกับเพื่อนๆในทีมโดยทางแมนยูเนี่ยจะทำการประเมินสภาพร่างกายและความฟิตอีกครั้งในสัปดาห์นี้ก่อนเกมที่จะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็จะไม่กดดันฮอยลุนให้กลับมาลงสนามให้เร็วเกินไปนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวต้องรอทางเทนฮากให้สัมภาษณ์ press conference ด้วยนะครับก่อนการแข่งขันในสัปดาห์นี้ให้เขาอัปเดตว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างตอนนี้ที่มีแนวโน้มที่อาจจะกลับมาก็จะเป็นรุกชอนะครับแบ็กซ้ายที่บาดเจ็บในช่วง pre-season แล้วก็ตอนนี้เริ่มกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วเช่นเดียวกับวิกตอร์ลินเดเลิฟที่เจ็บนิ้วเท้านะครับก็ ต้องรออัปเดตจากเทนฮากอีกทีหนึ่งส่วนเมสันเมาส์เนี่ยน่าจะเร็วไปอาจจะต้องรอเดือนหน้าเช่นเดียวกับเลนิโยโรแล้วก็ไทเรลมาลาเซียนะครับส่วนบรูโน่ เฟร์นันเดสที่เจ็บเล็กน้อยจากทีมชาติเจ้าตัวบอกว่าเจ็บนิดๆไม่ได้เป็นอะไรมากอีกจุดที่น่าเป็นห่วงก็คือนักเตะที่เดินทางไกลนะครับอย่างพวกที่ไปเล่นทวีปอเมริกาใต้อย่างมาเนอูกาเต้ที่ไปเล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัยก็ต้องรอดูว่าจะพร้อมทันเกมกับเซาท์แฮมป์ตันหรือเปล่าว่าเดินทางไกลมากรวมถึงลิซันโดมาร์ติเนสแล้วก็อเลฮันโดกานาโชที่ไปเล่นกับอาร์เจนตินาแล้วก็อามัดเดียโลด้วยที่ไปเล่นให้กับไอวอรี่โคสต์ส่วนอังเดโอนาน่าเนี่ยน่าจะบินกลับมาแล้วเห็นมีคลิปที่แฟนๆที่อูกันดาครับเขาไปเตะที่อูกันดาก็แฟนๆมาตามส่งอยู่ปิดท้ายนะครับมีข่าวคราวของอดีตนักเตะแมนยูมาฝากนั่นก็คือเรื่องของแอนเดอร์สันแฟนๆแมนยูยุคปลายๆของเซอร์เฟอร์กี้น่าจะจำกันได้กองกลางบราซิลพรสวรรค์สูงแต่ว่าไปไม่สุดเท่าไหร่นะครับล่าสุดเจ้าตัวถูกสั่งจำคุกนะครับจากกรณีที่ไม่ยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรแอนเดอร์สันปัจจุบันอายุ 36 ปีแขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับถูกแจ้งว่าจะต้องรับโทษจำคุกที่เมืองปอร์โตอาเลเกรทางตอนใต้ของบราซิลหากไม่ยอมจ่ายเงิน 45,000 ปอนด์ซึ่งเขาเป็นหนี้อยู่ตอนนี้นะครับซึ่งหากไม่จ่ายเนี่ยเขาจะโดนจำคุก 30 วันนะครับสำหรับแอนเดอร์สันเนี่ยก็เคยอยู่กับแมนยูแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัยรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไปเล่นกับฟิออเรนติน่ากลับบ้านไปเล่นกับอินเตอร์นาซิองนาวแต่ว่าก็เล่นได้ไม่นานครับแขวนสตั๊ดในวัยแค่ 31 ปีเท่านั้นเองซึ่งด้วยการแขวนสตั๊ดเร็วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เงินใช้ทองอะไรไปมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีตังค์จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวอีกทีครับถ้าไม่จ่ายก็ติดคุกนะครับแอนเดอร์สันนะครับถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่น่าเสียดายนะพรสวรรค์สูงแต่ไปไม่สุดนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวสารของทีมแมนยูในวันนี้นะครับพรุ่งนี้จะมีอะไรมาฝากก็ติดตามกันทาง ManU24 ฝากเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับจะได้คึกคักแล้วก็แชร์เรื่องราวของแมนยูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ